คุณเคยเหนื่อยใจกับการพยายามทำให้คนอื่นเป็นอย่างที่เราอยากให้เป็นไหม พยายามแล้ว แต่เขาก็ไม่เปลี่ยน อธิบายแล้ว แต่เขาก็ยังไม่เข้าใจ รักแล้ว แต่เขาก็ยังทำร้ายเรา บางครั้งมันไม่ใช่เพราะเขาไม่รักเรา หรือไม่เห็นค่าเรา แต่เป็นเพราะมนุษย์ทุกคนมีเส้นทางของตัวเอง ที่เราไม่สามารถควบคุมได้ Mel Robbins เรียกสิ่งนี้ว่า The Let Them Theory ปล่อยให้พวกเขาเป็นไปตามทางของเขา และหันกลับมาบอกตัวเองว่า Let me ให้ฉันดูแลพลังงานและชีวิตของตัวเองแทน นี่ไม่ใช่แค่แนวคิดธรรมดา แต่มันคือทักษะชีวิตที่เปลี่ยนวิธีที่คุณมองโลก มองผู้คน และที่สำคัญที่สุด มองตัวเอง 1. เรื่องเล่าจากชีวิตประจำวัน ลองจินตนาการถึงแม่คนหนึ่งที่อยากให้ลูกสาวไปงานพรอมกับเพื่อนที่ดี แต่วัยรุ่นก็คือวัยรุ่น ลูกสาวเลือกจะไปกับกลุ่มที่แม่ไม่มั่นใจเลยว่าเหมาะสม แม่เถียง อธิบาย เตือนทุกวิธี แต่ลูกยังยืนยันคำเดิม ความรู้สึกของแม่เต็มไปด้วยความกังวลและโกรธว่าทำไมลูกไม่ฟัง ในขณะเดียวกัน Mel Robbins แนะให้บอกตัวเองว่า let them ปล่อยให้ลูกได้เรียนรู้จากทางเลือกของเขาเอง ปล่อยให้ผลลัพธ์ของการตัดสินใจกลายเป็นครูที่ดีกว่าคำสั่งของพ่อแม่ ในโมเมนต์นั้นแม่อาจรู้สึกเหมือนยอมแพ้ แต่ความจริงคือเธอกำลังชนะบางสิ่งที่สำคัญกว่านั้น เธอชนะการต่อสู้ภายในใจที่อยากจะควบคุมทุกอย่าง 2. แก่นความคิด Let them let me ทฤษฎีนี้มีสองด้านที่เสริมกัน Let them การปล่อยวางผู้อื่น ปล่อยให้เขาไม่ตอบข้อความ ปล่อยให้เขามีความเห็นไม่ตรงกับเรา ปล่อยให้เขาเลือกทางที่เราไม่เห็นด้วย แตกต่างเคิบหน้าขาม เพราะการไปแบกภาระความคิดหรือพฤติกรรมของเขา มีแต่จะทำให้เราหมดแรง Let me การหันกลับมาดูแลตัวเอง ให้ฉันเลือกปกป้องพลังงานของฉันเอง ให้ฉันตัดสินใจว่าจะตอบสนองอย่างไร ให้ฉันสร้างขอบเขตและคุณค่าที่ฉันยึดถือ มันเหมือนเหรียญสองด้านที่ทำงานร่วมกัน การปล่อยผู้อื่นคือการคืนอิสระ และการโอบกอดตัวเองคือการคืนพลัง 3. ทำไมเราถึงชอบควบคุมคนอื่น ความจริงคือสมองมนุษย์ถูกออกแบบมาให้อยากควบคุม เพราะการควบคุมทำให้รู้สึกปลอดภัย เราพยายามเปลี่ยนคู่รักให้รักแบบที่เราต้องการ พยายามเปลี่ยนเจ้านายให้มองเห็นผลงานเรา พยายามเปลี่ยนเพื่อนให้ยังเหมือนเดิมในวัยมหาลัย แต่ยิ่งพยายาม เราก็ยิ่งเสียพลังงานโดยไม่ได้อะไรกลับมา Mel Robbins ย้ำว่าความสงบของชีวิตเริ่มจากการยอมรับว่า สิ่งเดียวที่เราควบคุมได้จริงๆ คือเราเอง 4. ตัวอย่างจากชีวิตจริง คุณอาจเจอหัวหน้าที่ไม่เคยชมคุณเลย ต่อให้ทำงานดึกแค่ไหนผลงานดีแค่ไหนก็ถูกมองข้ามเสมอ คุณโกรธคุณเสียใจ คุณพยายามทำให้เขาเห็นคุณค่ามากขึ้น แต่เขาก็เหมือนเดิม แทนที่จะทุ่มพลังทั้งหมดเพื่อเปลี่ยนใจหัวหน้า ลอง let them ปล่อยให้เขาเป็นแบบนั้น แล้ว let me ใช้พลังนั้นไปสร้างผลงานที่ย้ายคุณไปสู่ที่ใหม่ ที่หัวหน้าคนใหม่เห็นคุณค่าของคุณจริงๆ หลายคนคงเคยอยู่ในความสัมพันธ์ที่พยายามทำให้เขาเปลี่ยน ให้เขาเอาใจใส่มากกว่านี้ ให้เขารักเรามากกว่านี้ แต่ผลลัพธ์กลับตรงกันข้าม ยิ่งพยายามยิ่งเจ็บ The Let Them Theory สอนเราว่า ปล่อยให้เขาเป็นแบบที่เขาเป็น ถ้าเขาไม่ใช่คนที่พร้อมจะรักคุณในแบบที่คุณคู่ควร Let me เลือกที่จะไม่ทนอีกต่อไป เมื่อเราโตขึ้นมิตรภาพบางอย่างค่อยๆจางหาย บางครั้งเพื่อนสนิทที่เคยอยู่ทุกวันกลายเป็นแค่คนที่ทักกันปีละครั้ง แทนที่จะโกรธว่าทำไมเขาไม่เหมือนเดิม ลอง let them ห่างไปแล้ว let me ยอมรับความจริงว่ามิตรภาพเปลี่ยนตามกาลเวลา และเราอาจได้เจอมิตรภาพใหม่ที่เหมาะกับตัวเราในตอนนี้ 5. มิติทางจิตวิทยา เวลาที่เราพยายามควบคุมคนอื่น สมองส่วนเอมิกดาลาจะทำงานเหมือนโดนจี้ปุ่มเตือนภัย ทำให้เกิดความเครียดตลอดเวลา แต่เมื่อเรา let them สมองจะได้พักเหมือนวางหินก้อนใหญ่ที่แบกมานานลงเสียที และเมื่อเสริมด้วย let me ร่างกายจะกลับมามีสมดุลมากขึ้น เรามีพลังที่จะเลือกสิ่งที่เติมเต็ม แทนที่จะสูญเสียไปกับสิ่งที่เปลี่ยนไม่ได้ นี่คือเหตุผลว่าทำไมแนวคิดนี้ถึงได้ผลจริงในเชิงจิตวิทยาและการใช้ชีวิต 6. Affirmations คำยืนยันที่ใช้ได้ Mel Robbins แนะนำให้ใช้คำยืนยันง่ายๆ เช่น ปล่อยให้พวกเขาคิดในสิ่งที่พวกเขาต้องการ ปล่อยให้ฉันซื่อสัตย์ต่อตัวเอง ปล่อยให้พวกเขาเดินจากไป ปล่อยให้ฉันเปิดประตูสู่สิ่งที่ถูกต้อง ปล่อยให้พวกเขาไม่เห็นด้วย ปล่อยให้ฉันยืนหยัดในค่านิยมของฉัน ประโยคเหล่านี้สั้น แต่เหมือนยาวิเศษที่คอยเตือนใจเราไม่ให้หลงไปในความพยายามที่สิ้นเปลือง 7. การประยุกต์ใช้จริงในชีวิตประจำวัน 1. ในครอบครัว เวลามีความเห็นไม่ตรงกัน ลองหยุดพยายาม เอาชนะ แล้วใช้ let them เข้าใจว่าแต่ละคนมีกรอบความคิดของตัวเอง 2. ในงาน เมื่องานไม่ยุติธรรม แทนที่จะจมอยู่กับความโกรธ ลองบอกตัวเองว่า let them ทำในแบบของเขา แล้ว let me เตรียมเส้นทางใหม่ 3 ม ในความรัก ถ้าใครบางคนไม่พร้อมจะให้ความรักที่คุณคู่ควร ปล่อยให้เขาเป็น แล้วคุณจะพบพลังใหม่ที่จะรักตัวเอง และเปิดรับความสัมพันธ์ที่ดีกว่า 8 ความสัมพันธ์กับแนวคิดตะวันออก ความคิดนี้สอดคล้องกับพุทธธรรมและเซนที่ว่า การปล่อยวางไม่ใช่การหนี แต่คือการเลือกอยู่กับสิ่งที่เราควบคุมได้ คล้ายกับหลักอุเบกขา วางใจเป็นกลางต่อสิ่งที่เกินอำนาจ และใช้เมตตากับตัวเองและผู้อื่น บทสรุปก็คือ The Let Them Theory ไม่ใช่การผลักใครออกไปจากชีวิต แต่คือการคืนอิสระให้ทั้งสองฝ่าย คุณไม่ต้องเหนื่อยควบคุม เขาไม่ต้องรู้สึกถูกบังคับ และเมื่อคุณ let them เป็นในแบบของเขา คุณก็จะได้ let me เป็นในแบบที่คุณคู่ควร ปล่อยให้พวกเขาเป็น แล้วคุณจะพบว่าตัวเองมีพลังที่จะเป็นในแบบที่คุณคู่ควร